บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม บัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญนะคะ กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ กระทรวงการคลังยังคงโอนเงินอย่างต่อเนื่อง ทั้งเติมในส่วนของบัตรคนจนในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค และโครงการเพิ่มกำลังซื้อ รับอีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องบอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ต้องบอกว่าอัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีการจ่ายเงินในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคไปแล้วนะคะสำหรับเดือนมีนาคม แล้วก็วงเงินในส่วนของอ่าการจ่ายเงินที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าน้ำค่าไฟจะมีการโอนอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ข่าวดีค่ะสำหรับใครที่รอคอยในส่วนของการจ่ายเงินจากทางรัฐบาล ทั้งโครงการเพิ่มกำลังซื้อทั้งบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนที่จะมีการลงทะเบียนใหม่นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินในรอบต่อไปจะจ่ายในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกันถึง สอง รายการทั้งกลุ่มที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็กลุ่มที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะมีการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งก็คือ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน ให้กับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินที่สองก็คือวงเงินเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยมติครม.มีการเพิ่มเดือนสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะโอนหรือว่าเติมเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาท หากนำเงินนะคะ วงเงินรูดซื้อสินค้าแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมารวมกันแล้วจะได้รับสูงสุดถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงเหลือสิทธิ์ในส่วนของการเติมเงินค่าส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน อ่า ค่ารถโดยสารบขสนะคะ รถไฟ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะคะ หรือว่าขสมก ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินตัวนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ยังคงจ่ายเหมือนเดิมตามปกติในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และอีกกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับสิทธิ์ด้วยเช่นกันก็คือกลุ่มที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด หรือว่าผู้สูงอายุผู้พิการ หรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ จะมีการโอนเงินหรือว่าเติมเงินเข้าไปผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในโครงการเพิ่มกำลังซื้ออีก สองร้อย บาทเดือนสุดท้ายนะคะ คือเมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันที่หนึ่งค่ะ ส่วนหลายคนรอคอยนะคะว่าสิ้นสุดเดือนเมษายนนี้ บัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์อะไรไหม บัตรประจำตัวประชาชนที่เคยได้รับสิทธิ์จากกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษจะได้รับสิทธิ์อะไรไหม ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวจากทางกระทรวงการคลังออกมาว่า ถ้าหากมีการสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อาจจะมีการเติมเงินหรือว่าแจกเงินเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมไปถึงบัตรประจำตัวประชาชนก็จะได้รับสิทธินี้อัตโนมัติ แต่ตอนนี้ยังไม่ confirm หรือว่ายังไม่มีความชัดเจน ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม กระทรวงการคลังยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดี เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ